สวัสดีครับ ก็เข้าเรื่องเลยนะฮะเพื่อความรวดเร็วนะครับ ก็เวลาเราเทรด Forex ไปนะฮะเราทดสอบหลาย ๆ กลยุทธ์เนี่ยนะเราอยากจะรู้ว่าที่ผลงานที่เทรดผ่านมาเป็นยังไงนะฮะ นะครับ เราก็สามารถมาใช้เครื่องมือตัวนี้ได้นะครับ ชื่อว่า myfxbook.com นะฮะให้พิมพ์คำนี้เลยฮะ myfxbook.com นะ เวลาสร้างถามว่าสร้างยากไหมไม่ยากนะฮะก็กด นะจากคำว่า home นะฮะเลื่อนมาคำว่า portfolio นะฮะแล้วก็ ใช้คำว่า add account นะครับ add account แล้วทำไงต่อนะครับก็นี่นะครับมันก็จะมาเข้าหน้านี้นะฮะ myfxbook.set/setting นะครับ เราก็กดคำว่า add account นะครับ add ปั๊บเราก็เลือกได้นะฮะแพลตฟอร์มเราคืออะไรนะครับ แพลตฟอร์มเรา มีของใหม่นะฮะแต่ว่า new นี้ไอของใหม่นี้รู้สึกจะเสียเงินนะฮะ นะแล้วก็มีเป็น MT4 นะฮะ นะ MT4 คือชื่อย่อถ้าเรียกตัวเต็มเนี่ยละ MetaTrader 4 นะครับ MT4 ใช้ EA เปล่าMT5 ใช้ EA นะ MT4 แบบ Auto Update อันนี้เทรดมือเนาะนะที่ผมเลือกคือใช้ตัวนี้นะครับ นะ มี Auto Update แล้วก็มี Publisher มีอะไรพวกนี้นะฮะแต่ตัวที่เราใช้คือตัวนี้ นะครับ MetaTrader Update ปุ๊บ นะฮะ MetaTrader 4 เนาะ Auto Update เขาจะอัปเดตให้ทุก 2 ชั่วโมงมั้ยถ้าจำไม่ผิดไม่ค่อยแน่ใจนะ ครับ ก็กดตรงนี้เนาะอันนี้ไม่เสียตังค์นะครับ Account ก็ใส่เลขไปนะครับ โบรกเกอร์ก็พิมพ์ไปนะฮะ ผมใช้ Tickmill อยู่ก็ Tickmill Tickmill นะครับ แล้วเซิร์ฟเวอร์เราเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ใส่ไปให้ตรงนะเดี๋ยวนี้ Tickmill ถึงนี่ละ Tickmill ถึงไลฟ์9ละ นะลูกค้าเข้าเยอะ Account Number ก็ใส่ไป นะครับAccount Name เนี่ย ตั้งชื่อเล่นได้เลยนะอันนี้ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับ วิลลี่2 3 4อะไรเนี่ยได้นะวิลลี่ อะไรได้หมดนะครับ แต่นี่คือ account number จริงๆ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องใส่ password ตัวจริงนะ ใส่แค่ investor password พอ password เวลาเราเปิด MT4 มันจะมี password 2 ตัวมาให้เรานะ ก็คือ password ที่เราสามารถ key order อะไรได้เลยนั่นเป็น password เป็น master password นะฮะ แล้วจะมี password อีกอันหนึ่งเอาไว้ดูข้อมูล เรียกว่า investor password นะครับ แล้วเราสามารถใส่ได้ตรงนี้นะครับ ใส่ปั๊บแล้วก็กด create มันก็จะใช้เวลาประมาณสัก 1 นาที 2 นาทีนะฮะเพื่อที่จะ run เข้าไปนะครับ โอเค ตรงนี้ขออนุญาตไม่ได้ทำนะฮะ ทีนี้พอเราทำเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาที่นี่นะฮะที่ portfolio มันก็มีให้เรามาเลือกดูนะครับ ว่าชื่ออะไรนะฮะผมตั้งชื่อเป็น Cycle อันที่ 2 ชื่อ Willy นะครับ กดเข้าไปดูนะครับ กดเข้าไปดูนะ จุดสำคัญตรงนี้นะครับ Tag Record Verify ก็คือเขาไปดูแล้วแท็กนี้มันเกิดขึ้นจริงนะครับ ส่วน Trading ตรงนี้นะฮะ Privilege อันนี้ต้องเปลี่ยน password อะไรเนี่ย ผมขี้เกียจเปลี่ยนนะฮะผมก็ปล่อยอย่างนี้นะครับเนาะอันนี้ใช้ได้แล้วนะมันก็จะมีมุมซ้ายขึ้นมานะครับวิลลี่ชื่อวิลลี่เป็น real นะ บัญชีจริงนะ ไม่ใช่ demo นะ บัญชีจริง Tickmill ขอเลเวลเลทเท่าไหร่1ต่อ500นะฮะ ใช้แพลตฟอร์มอะไรใช้ MT4 นะครับทีนี้ก็จะบอกละเงินฝากเท่าไหร่นะ ฝากมา 350 เหรียญ ตอนนี้ 350 เป็น 400 เนาะก็ขึ้นมาอีก 50 เหรียญนะครับขึ้นมาอีก 50 เหรียญ ประมาณปลายปลายมีนาเนาะ22 มีนานะครับ ก็มีสวิงขึ้นสวิงลง เส้นสีแดงนี่เป็นเส้นของนะ growth นะฮะอัตราการเติบโตแรกๆดีมากนะ แล้วก็มี drop คือผมชอบทดลองอะไรใหม่ๆนะครับ ช่วงนี้ก็เติบโตแล้วช่วงนี้ก็ drop นะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมาใหม่ละ ตอนนี้ก็เริ่มลงตัว คิดว่าลงตัวนะ เดี๋ยวก็จะเก็บข้อมูลต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่กดดูได้นะนี่ growth หน้าแรกนี่ไม่ต้องดูอะไรมาก ดู deposit เนี่ยดู deposit นะฮะบวกเปิดเท่าไหร่แล้วมีถอนหรือยังยังนะฮะนะจาก 350 ขึ้นมาเป็น 400 แล้วกำไร 50 เหรียญแค่นี้พอนะครับ แต่ถ้าดูต่อนิดนึงก็balance 400 Equity ก็ใกล้เคียงกันก็แสดงว่าตอนนี้พอติดลบอยู่นิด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 หน่อยหน่อยเหรียญ2เหรียญนะฮะเราจะบอกdaily 0.94 monthly 16%ละ drawdown 40 ไม่เป็นไรดอดาวมากดตรงนี้ได้นะ balance ก็ 300 แล้วเพิ่มมันเป็น4เพิ่มมันเป็น 400 นะครับ profit ก็ตอนแรกก็ขึ้นไม่ดี แล้วก็ลง drop ลงมานะฮะ drop ลงมาแล้วก็ ค่อยๆขึ้นกลับไปแล้วนะครับดอดาวนี่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้พยายาม maintain ไว้อยู่ที่ประมาณ 20 นะครับ ไม่ให้ดอดาวมันสูงมากนะครับ เดี๋ยวมันจะตื่นเต้น คือการที่เราทดสอบกับบัญชีนี้เสร็จนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเรารู้ตัวเลขดอดาวที่มันชัดเจน ก็คือเรากำหนดได้เนาะ เราต้องจดไว้ว่าทำยังไงถึงจะ manage ตรงนี้ได้เนาะนะครับ แล้วถ้าเรา manage ได้เนี่ย เราก็สามารถเพิ่มเงินเข้ามาได้ในการฝากนะครับ ที่สำคัญที่สุดเนี่ย ผมจะเน้นดอดาวนะ อย่าให้มันสูงมากนะครับ อย่าให้พอแตกนะกำไรอีกเรื่องหนึ่งนะฮะนะครับกำไรอีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้ตรงนี้อะไรมันก็เป็นรายละเอียดของการเทรดนะไม่สำคัญเท่าไหร่ ก็จะดูได้ก็ดูได้นะ เทรดชนะเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่นู่นนี่นั่น นะครับ ไม่เป็นไร นี่แล้วก็นี่จะเป็นรายเดือนนะครับเดือน มีนาเปิดมาวันที่22นะครับ เดือนนี้ก็เมษานี่เปิดตัวมาค่อนข้างดีนะครับ เมษาผ่านมา7วันก็ขึ้นมาละ 8-10% นะครับเดี๋ยวก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคิดว่านะครับเพราะตอนนี้ระบบก็คือจะใช้ระบบนี้แล้วล่ะจะนิ่งแล้วจะไม่ทดสอบอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับ เนี่ย คือถ้าสามารถรักษาเรทได้นะครับกำไร เดือนละสัก 10-20% แค่นี้ก็ พอนะแค่นี้ก็พอแล้ว ขอให้เราควบคุมดอดาวได้นะครับถ้า growth ได้เดือนละสัก 10% 20% แล้วดอดาวอยู่ประมาณสัก 20เนี่ยผม happy มากนะ แล้วทีนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ ฝากเงินเพิ่มเข้ามานะเงินมันปีพร้อมอยู่แล้วล่ะแต่ระบบมันยังไม่นิ่งนะฮะต้องขอให้มันนิ่งที่สุดนะ คือนิ่งที่สุดคือเราเข้าใจเขาเข้าใจว่าเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้นะ เราจะใช้หลอดเท่าไหร่กับเงินต้นเท่านี้นะดอดาวจะเกิดขึ้นเท่าไหร่ ถ้าเรารู้ได้ครบ ถ้าเราจัดการตรงนี้ได้ครบก็คือจบ จบแล้วนะฮะ แล้วพอระบบนี้เริ่มนิ่งปั๊บก็อาจจะไปเพิ่มระบบอื่นเข้ามานะเพิ่มทีละระบบนะครับ แต่ว่าพูดตามตรงแล้วเนี่ย Forex เนี่ยสามารถกำไรได้เดือนละ 10% เนี่ยง่ายหรือยากต้องพูดว่าง่าย นะครับ ถ้าเจอแล้วง่ายนะถ้าไม่เจอก็อาจจะยากนะครับ แต่ก็อย่าลืมเนี่ยรักษาดอดาวให้ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราเปิดบัญชีเสร็จแล้วเรามาใส่ Myfxbook เนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ย ดูความเป็นจริงได้ไม่ต้องมานั่งจดทุกวันนะไม่ต้องมานั่งจดตัวเลขเขาจดให้เราแหละนะครับเราจะรู้อ๋อบางช่วงเนี่ย ดอดาวนี่คือยอดติดลบในระหว่างที่เราเทรดนะมันติดลบเท่าไหร่นะครับ อย่างวันนี้ดอดาวจะต่ำเพราะอะไรฮะเพราะ balance 400 Equity 397 ก็แสดงว่าติดลบอยู่ประมาณ2เหรียญ เนี่ยดอดาวก็คือแค่2เหรียญเท่านั้นวันนี้นะงั้นดอดาววันนี้ก็จะต่ำมากนะครับ นี่คือดอดาวที่เกิดขึ้นสูงสุดในรอบ แต่ละเดือนเนาะ นะครับ 34% 35 นะวันไหนเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับอย่างวันนี้ก็จะต่ำ นะเดี๋ยววันนี้ก็จะต่ำลง ไม่รู้มันเฉลี่ยยังไงแหละแต่รู้ว่ามันไม่เกิน3ยังไม่เกิน 35% นะครับ ก็อย่าให้ดอดาวมันเกินนะเดี๋ยวผมพยายาม maintain มาดอดาวที่ 20% แต่ให้ได้กำไรเดือนละ อยากให้ได้กำไรเดือนละ 20% นะครับ เดี๋ยวดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่า นะ วันนี้ก็ มาพูดถึง Myfxbook นะครับสร้างไม่ยากนะสร้างไม่ยาก แต่ถ้าจะมีฟีเจอร์อะไรพิเศษอะไรบางอันมันจะเสียเงินนะแต่ถ้าเป็นที่ผมบอกมันจะไม่เสียเงิน นะครับก็สร้างเสร็จแล้วเราก็จะได้เอาไว้ดูนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณคุณทุกท่านนะครับที่มารับฟังนะรับดูรับชมนะครับ